ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคย วันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA Online 4 กันแล้วนะครับ มาครับวันนี้หลังจากที่มันอัพ patch เพิ่ม FP เป็น 200 แล้วใช่ไหม ผมมองว่ามันถึงเวลาหรือยังครับของ Full Team PMC ครับทุกคน แต่ว่าปัญหาของ PMC หลักเลยคือราคานะครับ ราคามันยังแพงอยู่เนาะ ราคาบวกหนึ่งตัวที่แพงสุดก็น่าจะเป็นโรนัลโดเนาะ R9 หรือเปล่า R9 น่าอยู่ที่ประมาณ 3,000 มั้ง R9 3,000 2,000 เดี๋ยว 2,900 2,000 เกือบ 3,000นะสองตัวที่ผมไปส่งมาคือมี CR7 กับ R9 นะครับ ส่วนตัวอื่นก็อยู่ที่ประมาณ 6 700 900 ประมาณ1,000นะครับ ราคาหลักอยู่ที่ประมาณ 1,000M นะ มันก็ค่อนข้างแพงนะครับ บวกหนึ่งนะ แต่ว่า stat มันก็สูงครับนะครับ stat มันสูงเนาะ แล้วก็มันเป็นปีใหม่ด้วยครับ AI มันก็น่าจะฉลาดขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ หลังจากที่ผมดูๆผมก็ลองจัดทีมดูเนาะ เผื่อที่ผมจะเอาไปใช้ในฟีฟ่าตัวจริงบ้างครับ ผมว่าผมจะลองทำ full team MC นะตอนนี้ผมก็ทำการขาย full team S ผมไปแหละ แล้วก็รอนะครับ รอเดี๋ยวรอให้ขายออกมาก่อน เราก็จะตังมาทำ full team MC กันนะครับ ตัวที่ผมมองไว้เลยก็คือมีนี่ครับ นี่เลยผมจัดมาได้ประมาณนี้เนาะ โดยที่ผมจะอัดกองหน้าให้โหดเลยนะครับ 3 ตัวครับ กองหน้า FP 24 24 23 เลยนะ กองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นนี่ครับโรนลโด R9 นั่นเอง แล้วก็มาเรามาดูก่อนเนาะ stat โรนลโด R9 ครับทุกคนเลเวล1นะ เราจะมาลองอยู่ที่เลเวล5แล้วก็โบนัส full team ก็จะบวกขึ้นมาอีกประมาณ3ใช่ไหม อันนี้บวกขึ้นมา2บวกขึ้นมาอีก3สิ โอเค109ประมาณนี้เนาะ เรามาดูครับ stat มันก็ถือว่าโอเคนะครับ work อยู่นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่น่าใช้ครับ ผมจะลองใช้โรนลโด R9 ปีนี้แหละ เราจะลองไปทำ full team PMC กันดูนะ เดี๋ยวรอให้ในตัวเกมมันขายออกให้หมดก่อนเนาะ ก็จะได้ตังค์มาประมาณ 10,000M นะครับ เราก็จะมาเสริมเนาะ มาซื้อกับ 10,000M ก็น่าจะพอครับ พออยู่แล้วมั้ง เรามาดูครับ นี่เลยครับ ตัวที่2ก็จะเป็นอองลีนะครับ ปีกผมใช้เป็นอองลีกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ มาดูครับ อองลีความเร็วมีอยู่แล้วครับ ก็จะได้บวกอันนี้บวก4เลเวล4นะ อันนี้ผมจะใช้เป็นนักเตะเป็นบวก1ครับ ปีแต่ละปีจะใช้แค่บวก1เนาะ เราไม่มีงบขนาดนั้นครับ นี่ครับทุกคนดู ผมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ผมจะลองดู AI มันจะเก่งแค่ไหนครับ มันจะเก่งกว่าพวก PLH หรือเปล่าเนาะ แล้วก็กองหน้าฝั่งซ้ายแล้วก็ใช้เป็น CR7 นะครับทุกคน กองหน้าฝั่งซ้ายก็ใช้เป็น CR7 ตามจริงมันมีตัวให้เลือกใช้เยอะมากครับสำหรับ PMC แต่ถ้าจะเล่น PMC จริงๆผมมองว่ามันเหมาะกับไปทาง full team ที่เป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติมากกว่าเนาะ ว่าตัวเก่งๆมันมีเยอะมากครับอย่างเช่นตำแหน่งปีกก็มีพวก CR7 อองลี มีใครบ้างริเวอร์โดเน็ตเวดฟิโก้ พี่เหยินเล็กก็ใช้ได้นะครับมันเยอะครับ ใน PMC มันเยอะมากเนาะผมก็คัดนักเตะตัวที่ผมอยากใช้มาแหละเดี๋ยวผมจะทำ full team ทีมนี้นะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับ แล้วก็มาดูที่ CM นะครับ CM ผมเลือกใช้ บัลลักแล้วก็ เปอร์ตีนะครับตามจริงผมว่าผมจะลองไปใช้พวกกุลลิตแล้วก็เดอะบอยแต่ FP มันจะเยอะเกินไปเนาะ ลองดูบัลลักก่อนนะครับเห็นในของ ในการแข่งเขาเอามาใช้นะของ เฟดแคนหรือเปล่าที่เอามาใช้เล่นโหมดหนึ่งแต่ว่าเราเอามาลุย manager ลองดูนะครับบัลลัก เรามาดูครับพลังของบัลลักเป็นยังไงบ้าง CM โอปีนี้จะดีเข้ามาคือตรงเข้าปะทะแล้วก็เข้าสกัดจะเยอะขึ้นมานะครับ นี่ครับ99เลย มาลองดูดิ โบนัส full team ต่างๆก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้มันสูงด้วยครับปัญหาคือมันสูงแหละเราจะเอาส่วนสูงมันมาใช้งานนะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งก็คือเปอร์ตีนะครับเปอร์ตี FP มันแค่20เองครับผมก็เลยเอามาใช้เนาะ FP มันน้อยครับ มันเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เก่งเก่งอยู่แล้วครับเปอร์ตี เนี่ยมันเก่งมากอยู่แล้วเนาะ เอามาเล่น CM นะครับ มันเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้เล่นบุกได้นะครับ ยิงไกลได้ครับพลังการยิงก็มีนะ นี่ครับ เปอร์ตี PMC เนาะส่วน แบ็คเราที่วิงแบ็คสองข้างกันครับ ตัวนี้เลยเนาะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยครับ ของอะไรเนี่ย ลายยวนเหรอ ลายยวนหรือว่าลายยูนครับอันนี้ใครรู้ช่วยบอกด้วยเนาะ FP มันแค่13ครับเรามาเล่นเป็นวิงแบ็กได้เนาะ มาช่วยเกมรับครับ ตัวนี้ก็จะใช้แค่ประมาณ+1เหมือนกันนะครับ เราไม่มีตังค์เนาะเดี๋ยวเราลองดูครับตัวไหนเสริมได้เราก็จะเสริมไปนะครับ ความพลังหลักๆเลยคือความอึดนะครับทุกคนนี่ครับพลังมันน้อยอยู่แล้วแหละแต่ว่าพลังแฝงมันดีนะครับนี่ครับ ยิงไกลไม่มีโอกาสเลี้ยงมันเร็ว มี team player นะครับเล่นกับเพื่อนนี้มันจะประสานงานกันได้ดีขึ้นเนาะมี leadership ด้วยแล้วก็เปิดบอลจากด้านข้างนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับ เล่นได้แบ็กสองข้างนะซ้าย5ขวา5ด้วยกันครับ เล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้หมดนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับใน PMC เนาะ แล้วก็วิงแบ็กทางฝั่งขวาผมจะใช้เป็นตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้ พีคาลิกเหรอพีคาลิกนะครับอันนี้ชื่อว่าพีคาลิกเนาะ ตัวนี้ เล่นวิงแบ็กก่อนนะครับ FP 15นะครับมันหาตัวที่ FP น้อยยากครับสำหรับ PMC เนาะ นะครับเราก็จะใช้นี่เลยครับ ดูดิ ความอึดเยอะนะครับเข้าปะทะดีครับอันนี้มี team player ครับ กองหลังที่มีพวก team player แบบนี้มันจะค่อนข้างดีนะมันจะไม่หลุดตำแหน่งครับมันจะเล่นกับทีมเข้าใจง่ายกันดีเนาะ แล้วก็เปิดบอลจากด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้กันเนาะส่วน แบ็กสองข้างครับผมจะใช้เป็นเดวิดลุยเนาะเอามายืนแบ็กครับ หลักเลยคืออาศัยพลังแฝงครับส่งไกลแล้วก็ยิงไกลนะเดวิดลุยยิงไกลดีอยู่แล้วครับนี่ครับ ยิงไกลแล้วก็พลังการยิงมันแรงนะครับเล่นดีครับ คนดูครับนี่ครับพลังการยิงที่110เลย เราจะใช้เป็นเดวิดลุยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นนี่ครับ ดานิโลเนาะ ดานิโลอันนี้มันอยู่ของยูเว่ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ยูเว่นะครับ เนื้อพลังมันสมดุลมากนะครับยิงไกลได้ไหมยิงไกลได้นะครับพลังการยิงก็มีเนาะนี่ก็พยายามยิงไกลด้วยเราใช้ตัวนี้แหละ AP แค่17เองนะครับ ส่วน sweeper ผมจะใช้เป็นโรลองบองนะครับปีนี้ FP 17นะ ความเร็วมีครับแข็งแกร่งมีเนาะสไลด์บอลได้ดีครับพลังแฝงก็จะมีหมุนบอลแรงแม่นยำแล้วก็พยายามยิงไกลครับโรลองบอง ส่วนผู้รักษาประตูนี้ผมหาไม่ได้ครับมันมีแต่ต่ำสุดคือ13ใช่ไหม FP ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับคลาสโนตัวนี้ตัวที่เรามีในทีมอยู่แล้วเนาะ มันขายหมดก็ใช้แม่งเลยครับ มันเป็นตัว meta ของ manager อยู่แล้วแหละ เราอาศัยกองหน้าครับอาศัยการยิงไว้ก่อนเนาะ มาดูส่วนตัวสำรองผมก็จะมีพี่เหยินครับตามจริงเราคงไม่ทันได้ซื้อหรอกตังคงไม่พอตัวไหนพอก็จะซื้อไว้เนาะ พี่เหยินเหยินเล็กแล้วก็กองหน้าตัวหวังอีกตัวนึงคือเบนเซม่านะครับเอาไว้สลับกับ โดอ้วนเนาะ แล้วก็แฟรงค์ไลกาดครับ แฟรงค์ไลกาดไม่แน่นะเราอาจจะได้เอามาแทน บันหลักก็ได้นะครับต้องลองดูก่อนเนาะ แล้วก็มีรุดกุลลิตด้วยครับตังจะพอซื้อหรือเปล่ารุดกุลลิตตัวนี้ มีฟันได เดอะบอยแล้วก็เน็ตเบดนะครับตัวที่ผมมองไว้เป็นตัวสำรองเนาะ หลักทีมผมที่จะสร้างก็คือตัวนี้แหละอยากจะสร้างตัวนี้มาเนาะไม่รู้ว่าจะได้ ประมาณไหนผมมองว่าเดือนนี้ก็น่าจะทำทีมนี้เสร็จเนาะรอให้มันขายออกหมดก่อนนะครับ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูแน่นอนครับว่า Full Team PMC มันเป็นไงมันจะไหวไหมในโหมด Rank Manager นะครับมันจะเหมือนกับ Full Team PLH หรือเปล่ามันจะมีตัวพวกมาสู้กับพวกซอนพวกปริสิตได้ไหม นี้เราต้องมาลองดูเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายขอบคุณครับ